ไปเดินพูดไปด้วย
สวัสดีครับมากับจ่าเบียร์นี้ครับจะพาเที่ยวกับภูเรือครับ
เออ
เออวันนี้ครับพวกเราพามาศึกษาเส้นทางธรรมชาติของเรานะฮะ
นี
ดูนะครับรอบนี้เป็นธรรมชาติครับระวังเราอาจจะเจอสัตว์ร้ายครับเช่นเสือนะครับเมื่อคืนนี้เจอเสือเยอะฮะ
่ เอา
เมื่อคืนนี้มีตัวเล็กตัวน้อยครับ วันนี้พวกเราก็มากันในทีมงานครับนี่ครับ
ทีมมันแอบจิตไม่
อันนี้เราก็กำลังจะเดินทางลงกลับสู่ป่าลึกนะครับ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ได้นะครับอย่าดังนะครับต้องตามกันไปดูนะครับผม
โอ้แม่สาวน้อย
อุ้ยเจอแล้วแม่สาวน้อยเราระวังนะระวังครับเธอดุมากนะ <laughs> เธอไม่มีพิษมีภัยนะครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ดูเท้าถ่ายกับฮิปสเตอร์ครับถ่ายกับดูครับ
ขาดอบอบคนเดียว เนี่ย แล้วก็ขาดทหารด้วย
ทหารก็ไม่มาครับ
แล้วก็
อืม
บอลเสมา
เออ
ก็เป็นทริปนี้เป็นทริปที่สนุกครับแต่ไม่มีไอ้สามสิ่งมาครับทริปนี้นะครับ
อืม
สาวๆก็มาครับ
แล้วก็ไอเบียร์
นี่เราก็เพิ่งหายแห้งกันเลยเนี่ย
เบียร์ บอกนี้แล้วก็ขาดโดกิมจิ
มันมันขาดใครบ้างนะตอนนี้รู้สึกอบอบครับแล้วก็บอลเสียหมาครับ
ก็โด
โดกิมจิ
แล้วก็โดกิมจิครับ
อบอบไม่มาไม่ได้นะ
อบอบนี่เดี๋ยวแม่ด่าครับ
แล้วก็
ลูกกระดุย
แล้วก็ดูเข่าด้าน
แล้วก็ดุกเข่าด้านด้วยโอ้โหวันนี้มากันน้อยครับช่วงนี้ครับ
มากันน้อยแต่พกน้อยหนามา
นี่เราเดินอยู่ในป่านะครับ
ตอนนี้เราเดินดูดูครับดูรอบๆครับ
เราเดินไปแพร่มไปครับ
ดูทางครับเป็นไงครับ
ดูทางด้วยดูทางเขาด้วย
ทางคดเคี้ยวเราเดินครับดูทางเส้นทางครับเราต้องเดินผ่านอย่างนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดครับ อาจจะเจอเสือหรืองูก็สัตว์ร้ายต่างๆเป็นได้ครับ เราต้องระวังครับ
กูเอาเราลงในไลน์กลุ่มได้แต่อย่าไปลงให้เขาล้อเลย
ตอนนี้กี่องศานะตอนนี้กี่องศา
ตอนนี้ที่เรามานะครับเก้าองศาครับ
โอ้มันหนาวมาก
หนาวสุดๆขวัญออกปากครับผม
ดูจากการแต่งตัวของพวกเราก็รู้
หนาวมากๆใช่ครับเห็นพวกผมไหมครับแต่งตัวเป็นคนบ้าเลยครับนะ ยิ่งเสียเก่งมาครับวันนี้ครับ
จัดเต็ม
เสียเก่งจัดเต็มมาครับวันนี้นะครับ
เมื่อคืนปล่อยไปเยอะด้วย
ใช่ครับเมื่อคืนเห็น
เต็นท์เขาเพื่อ
เห็นแฟนเห็นแฟนแต่เช้าบอกว่าว่ากางเกงแฉะนะครับ ลนเลยครับ
เอา
ลำบากกันไปครับวันนี้ เอาละครับเราเริ่มเจอทางออกแล้วครับผม
เริ่มเริ่มปวดขาแล้ว
เรากำลังจะเจอทางออกแล้ว
เริ่มปวดขาด้วย
ตอนนี้เราก็เดินมาเกือบเกือบ
แต่ถ้าเราไม่เดินไปไม่เหนื่อย
หนึ่งกิโลนะครับ กำลังจะเจอที่พักครับ
เราจะพิชิตยอดอะไรวะเนี่ย
เราจะมาพิชิตยอดภูเรือครับแต่เราเดินเลยนะครับ เดินเลยมาแล้วนะครับ เลยจะมาชิดนี่ครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ของงานนี้นะครับ
อ๋อเราจะถึงไหนหันกล้องให้เขาดูหน่อย
เราจะเจอนะครับ ฟอสซากฟอสซิลของก้อนหินนะครับ
มันไม่
ที่ พวกนะครับชาวป่านะครับ
แล้วคนเยอะ
เขามาก่อกันไว้นะครับประมาณอายุประมาณพันร้อยห้าร้อยปีนะครับประมาณนั้นนะครับ
หันหันกล้องให้เขาดูหน่อย
เราจะมาดูครับ เราอาจจะมีพลังงานบางอย่างครับโอ้แม่สาวน้อย
กล้องให้เขาดูหน่อย
นะครับ ระวังนะครับเธอดุร้ายมากครับ เราต้องค่อยๆกับมันครับ โอ้แม่สาวน้อยนะครับ เยอะมากครับ เป็นไงครับ
เอา
ดูครับ อันนี้นะครับ
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
อันนี้ประมาณพันห้าร้อยปีครับ โอ้
เด็กยังขำอ่ะ
อันนี้เราเจอพวกนักท่องเที่ยวครับ ที่เขาหลงทางครับ บายบายบื้อหน่อยครับ ครับ อันนี้พวกที่เขาหลงทางมานะครับ เราจะเข้าป่าสู่ป่าเมซอนต่อฮะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ กับอีกทริปหนึ่งนะครับ วันนี้ครับกับเบียร์ครับภูกระดึงว้ายผิด